ครับขออนุญาตเรียนเชิญทีมจาก Unilever ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีทุกท่านเลยครับเชิญครับ มาเลยเชิญเลยครับ เป็นทีมจาก Unilever นะครับผู้ที่ ส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกบ้าน ได้มีสินค้าดีๆได้ใช้กันในหมวดของ Home Care ทั้งหมดเลย วันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า งาน moment ดีๆกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้จะขาดพวกเขาไปไม่ได้จริงๆนะครับทั้งทีมจาก Big C แล้วก็ทีมจาก Unilever เชิญครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกัน และเดี๋ยวช็อตสุดท้ายนะครับทีมจาก Unilever จะร่วมถ่ายภาพทั้งหมดกับทีมผู้บริหารจาก Big C ด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ดีเลยเชิญครับเชิญครับ มาเลยมาเลย แฟนๆฮะซับหน้าไว้ด้วยนะซับหน้าไว้ด้วยนะเดี๋ยวมีเซลฟี่นะ เดี๋ยวมีเซลฟี่นะเห็นทุกคนนะซับหน้าไว้เลยนะ ซับหน้าเลยซับหน้าเลยตอนนี้เดี๋ยวมีเห็นทุกคนแน่นอน นะโอเคเฟรมนี้เห็นนะฮะชัดเจนเห็นทุกคนนะครับมาเลย เดี๋ยวผมนับให้นะ3 2 1นี่สวยงามมากขอบคุณครับอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะขอเรียนเชิญครับทีมบิ๊กซีทุกท่านครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันเลย เชิญเลยครับ มานะครับขออนุญาตนะฮะอาจจะยืนซ้อนสองแถวได้เลยนะครับ นะ มาเลย เชิญเลยครับด้านหน้าถ้าย่อได้เล็กน้อยสามารถย่อให้เราหน่อยนะครับได้ไหมได้ไหมนิดนึงนิดนึงนะ ย่อโอเคประมาณนี้สวยครับกำลังดีครับเอานั่งเลยโอเคครับได้ครับ ได้ครับได้ได้ได้ นี่ เก็บภาพร่วมกันสักเล็กน้อยนะครับต่อไปเดี๋ยวถ่ายเป็นวีฟี่ให้เห็นทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะมีกล้องจากที่บ้านด้วยนะครับกล้องดูมันดีด้วยนะจะถ่าย ภาพทุกคนนะเดี๋ยวมีวิดีโอด้วย นี้เอาเป็นของทีมผู้บริหารทั้งจาก Unilever แล้วก็ Big C ก่อนเลยครับ นี่มองกล้องกลางได้เลยนะทุกคน ได้ไหมฮะโอเค เรียบร้อยครับขอขอบคุณนะครับทุกทีมเลยทั้งทีมจาก Unilever และทีมจาก Big C ขอเสียงปรบมือด้วย มาเลยครับขออนุญาตเซลฟี่ให้เห็นทุกท่านที่อยู่ในงานนะครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับมา ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะให้กล้องทีมงานขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ถ่าย วีฟี่ให้เห็นทุกคนเลย เดี๋ยวให้น้องเก่งมาถ่ายด้าน ล่าง เป็นไงล่ะ เดินมาหาตรงนี้เลยนี่อ่ะยืนตรงกลางเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะขึ้นดูเฟรมเล็กน้อยนะครับ เป็นบริเวณนี้ 5ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเดี๋ยวให้น้องเก่งน้องน้ำปิงย่อบริเวณบนเวทีดีกว่าไหมนะครับนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ตรงนี้ดีกว่ามาโทษครับ นี่เลย เห็นทุกคนนะฮะ คุณอยู่ชั้น2นะฮะ เห็นนะฮะ ยิ้มไว้นะฮะ แม้ว่าคุณใส่แมสมา ยิ้มนะฮะ เราเห็นถึงพลังงานบางอย่างที่คุณยิ้มอยู่ด้านใต้แมสนะฮะ ผมเห็นนะฮะ ยิ้มเลยนะทุกคนนะ เห็นทุกคนนะ เป็นเลนส์วายนะครับ เก็บภาพได้ครบทุกคนเลยนะ นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอไปด้วย นะครับ อันนี้ภาพก่อนนะ ภาพก่อนนะ ขอวิดีโอกล้องบ้านเล็กน้อย นะฮะ เก็บภาพบรรยากาศหน่อย ตะโกนพร้อมกันนะ ตะโกนพร้อมกัน Unilever X เก่งน้ำปิงนะ โอเค ตะโกนพร้อมกันนะ Unilever X เก่งน้ำปิงนะ เดี๋ยวผมนับให้นะ เดี๋ยวรอเล็กน้อย อ้าว พร้อม ทุกคนพร้อม 3 2 1 มา โอเค ขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อย สุดยอดมาก แหม วันนี้ enjoy สุดๆครับ น่ารักมากๆเลย อยากรู้เหลือเกินฮะแฟนๆ วันนี้นะต้องบอกว่าความพิเศษความ exclusive ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ นอกจากที่น้องเก่งน้องน้ำปิงเนี่ยมาแชร์ trick ดีๆในการดูแลทำความสะอาดบ้านแล้ว มาร่วมเล่นเกมกับเราแล้ววันนี้ครับ น้องๆยังมีสิ่งพิเศษมากๆ มามอบให้กับแฟนๆทุกคนอีกด้วย นะดังนั้นวันนี้นะครับทุกท่านเตรียมกล้องให้พร้อม เดี๋ยวเราจะได้จัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เราให้น้องเก่งน้องน้ำปิงได้ลงพักก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับโชว์พิเศษให้กับทุกคนครับ อ้าวขอเสียงปรบมือกับเก่งน้ำปิงด้วย เอาละฮะ ตอนนี้นะครับ สักครู่เดียว สักครู่เดียว ก่อนอื่นเลยนะครับทุกท่านฮะวันนี้อย่าลืมนะเล่นแฮชแท็กให้กับพวกเรานะครับแฮชแท็กเก่งน้ำปิง X บ้านสะอาดระดับเทพ @BigC ครับ วันนี้นะตามชื่อแคมเปญของเขาเลยครับ บ้านสะอาดได้ใช้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทั้ง 4 ตัวที่เราอยากจะพูดถึงมากๆ Breeze Excel สูตรน้ำนะฮะ ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ แม้จะเป็นคราบหนักยาวนานถึง 72 ชั่วโมง ก็เอาอยู่ครับ หรือถัดมาถ้าคุณอยากให้เสื้อผ้าคุณยังคงสีสดใหม่อยู่เสมอ สีไม่ซีด หรือถ้าเป็นผ้าขาวก็ทำให้ขาวได้อย่างหมดจดนะฮะ วันนี้นะครับบอกเลยว่าโอโมเขาตอบโจทย์ให้กับผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกท่านให้เสื้อผ้าคุณยังดูสดใหม่อยู่เสมอครับ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยากให้ผ้าของคุณเนี่ยหอมยาวนานถึง 30 วัน น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตครับ ตัวนี้นะฮะเป็นโอ้โหเป็นการที่ทำให้กลิ่นเสื้อผ้าของคุณนะฮะทำให้คนใกล้ชิดของคุณเนี่ยอยากอยู่ใกล้ชิดกับคุณให้นานยิ่งขึ้น เพราะความหอมแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนครับ ต้องคอมฟอร์ตอย่างแน่นอน หรือถ้าห้องครัวของคุณทั้งจานช้อนส้อม หรือแม้กระทั่งแก้วต่างๆที่คุณเนี่ยใช้แล้วโอ้มันล้างออกยากมีทิ้งคราบมันเอาไว้ มีกลิ่นอับตอนล้างจานต่างๆ อย่าลืมครับ แนะนำเลยใช้ซันไลต์ตอบโจทย์ทุกปัญหาของห้องครัวของคุณได้เป็นอย่างดี สามารถล้างจานล้างช้อนส้อมได้สะอาดหมดจดไม่ทิ้งคราบเอาไว้ด้วยนะครับ และก็ล้างออกง่าย ดังนั้นวันนี้แฟนๆทุกท่านฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ซื้อไปนะครับ จะต้องได้ใช้อย่างแน่นอนนะฮะใครที่ซื้อแล้วบ้างขอเสียงหน่อยเร็ว เห็นไหมทุกคนต้องมีทุกคนต้องใช้ถูกไหมครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้จริงๆนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้ใช้ในหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ดังนั้นนะฮะวันนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยยืนอยู่ในงานจะได้กลิ่นความหอมของทุกคนเลย เพราะวันนี้ทุกคนซักผ้ามาดีมากถูกไหมครับ สีเสื้อผ้าก็สดใหม่ ใช่ไหมวันนี้สนุกไหมครับ สนุกไหมฝั่งนี้สนุกไหม สนุกไหมขออีกที ขออีกทียัง เริ่มจะตะคอกแล้วนะเมื่อกี้ให้ความร่วมมืออยู่ดีแล้วเริ่มตะคอกแล้วนะชอบชอบมากครับผมครับผมครับไหนด้านหลังฮะสนุกไหมวันนี้ สนุกนะ ไหนฝั่งนี้สนุกไหมครับ ไหนฮะพร้อมกันสนุกไหม นี่ถ้าสนุกแบบนี้ขอเสียงปรบมือได้ไหมครับ วันนี้นะจะบอกว่าทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมเช่นเดียวกัน น้องตอนนี้ก็พร้อมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งมอบเวทีนี้
ไงครับ
ครับผม
ต้องสูดน้ำมูกเลยเหรอครับร้องเพลงนิดเดียว
ฮะ ซึ้ง
อ๋อซึ้งอะไรครับ
ครับผม ฮะ
ซึ้งอะไร
ซึ้งในมวลบรรยากาศความรักครับผม
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้มาแค่เพลงเดียว
ครับมากี่เพลงดีวันนี้
มาสองเพลงครับผม
อ๋อ โอ้โหฉันคาดหวังว่าจะเป็นเยอะ
ไม่ฉีก
<laughs> ไม่ฉีกเลยวันนี้
ไม่ฉีกแล้ววันนี้มาสองเพลงครับก็อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะครับ
อยากให้เราเสิร์ฟแบบไหนอีกครับไหนลองพูดมาสิเผื่อเลือกเพลงทัน
อะไรนะ
อะไรนะอะไรดาว อะไร อะ กี่ล้านดวงดาว
กี่ล้านดวงดาวอุ้ย
อะ เฮ้ย เอาจริงเหรอ
ก็อีกเพลงหนึ่ง
มันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเป็นไปได้
อาจจะใก ล้เคียงกับกี่ล้านดวงดาวแต่ก็เป็นซีรีส์ของกี่หมื่นฟ้า
เป็นกี่แสนดวงดาว
โอ้โหเยอะไป
ไม่มีไม่มี ก็เป็น โอกาสหน้าๆละกัน
ครับ
วันนี้ยังไม่ได้เตรียมเพลงกี่ล้านดวงดาวมาให้ครับแต่ว่ามีบทเพลงน่ารักน่ารักกับบทเพลงที่ชื่อว่า
ที่รักครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเก่งน้ำปิ
ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้โห
มามีแถวหน้าแถวหลังยกนิ้วให้เหมือนมาดูงานลูก
ชอบ วันนี้มางานโรงเรียนนะครับผมทุกท่านนะ
น่ารัก
เพลงที่รัก โอ้โห
ครับ
ทำไมเลือกเพลงนี้เนี่ย
ครับ
ฮะ
มันน่ารักดีฮะ
อ๋อน่ารักดี
ครับผม
จริงๆอยากบอกใครบางคน
อ่าบอกใครฮะ
พี่ๆแฟนๆ
อ๋
อ๋อ
ครับ
ทุกคนเป็นที่รักของเรา
อ
เป็นที่รักเป็นที่รักของน้องน้ำปิง
นั่นเอง สุดยอดมากๆนะอันนี้ก็เป็นอีกเพลงที่แฟนๆทุกคนร้องได้ร้องตามแล้วก็เมื่อกี้ energy ดีมาก
ครับ
ฝากผลงานให้ทุกคนได้ฟังหน่อย ติดตามเรายังไงได้บ้างเชิญครับ
ก็ฝากด้วยครับก็ ฝากกี่บนฟ้าได้ไหมฮะ
ได้
EP สุดท้ายแล้ว
EP สุดท้ายแล้ว
ครับผมก็ฝากพี่ๆด้วยครับวันพรุ่งนี้วัน
ใช่ครับ
2 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้
อาทิตย์ อ่าใช่
พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้เลย
ใช่ใช่ฝากด้วยแล้วก็ของพวกเราก็มีซีรีส์ชื่อว่าเขมจิราต้องรอดครับ
ใช่ครับ เอ้ยมีใครรออยู่ไหมครับ
เอ๊ รอดูอยู่หรือเปล่า
โอ
ครับผม้ก็ ถ่ายทำถึงคิวที่10แล้ว
ไม่ตอนนี้เห็นพ่อครูเข้าฟิตเนสเยอะหุ่นเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องโชว์ตอนนี้ ไม่ต้องโชว์ตอนนี้ฮะ
เขาแบบล่ำบึก
โชว์ได้ไหมฮะ
แต่ฮะเอา
ไปก็เท่านั้น
เดี๋ยวไปโชว์ในเรื่องเดี๋ยวไปโชว์ในเรื่อง
อ๋อโอเค
เก็บไว้เก็บไว้ก็ตอนนี้ทั้งน้องเขมแล้วก็พ่อครูนะครับอยู่ในช่วงถ่ายทำก็ยังไงส่งกำลังใจได้เสมอครับสำหรับคิวถัดไปก็ใกล้ๆนี้แหละเนาะ
ครับ ใช่
นี่รอติดตามเขมจิราต้องรอด
ครับผม
อยากจะบอกว่าเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ใช่ เซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อ่ะเพราะว่า
ครับผม โอ้โห
ตอนนี้ตัวละครที่เราได้เจอเนี่ย
ครับ
เท่าที่เจอเนี่ย เรายังว้าวเลย
นี่เห็นไหม
นี่ คิดว่าถ้าทุกคนเห็น
ชั้นนำ
cast ทั้งหมดทั้งมวลในจักรวาลนี้เนี่ย คนน่าจะต้องอึ้ง
ต้องอึ้ง
ไม่ใช่กรรมการอึ้งแต่ว่าซาโออึ้งแน่นอน
อ่าโอ้
นี่
คนข้างนอกอึ้งแน่นอน
โห
รอดูได้เลย
ครับ
พี่ๆผู้บริหารอึ้งแน่นอน
อึ้งแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับรวมถึง
แต่ว่า
ครับ
วันนี้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ Unilever ด้วยทั้ง 4 ตัวเลยน่าสนใจทุกตัว
ใช่ครับ ทั้งสี่ตัวเลยฝากด้วยครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ทางพี่ๆ Unilever เนอะแล้วก็ Big C ครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการเตรียมบ้าน
อ่า
ต้อนรับตรุษจีนด้วยความสะอาด บ้านสะอาดต้อนรับตรุษจีน
ได้ทั้งความสะอาดได้ทั้งกลิ่นหอมได้ทั้งกำจัดคราบทุกอย่างหมดจดบอกเลยว่าครบ
ครับ เรามี keyword ให้จำง่ายๆ
ครับผม
ให้พี่ๆแบบแฟนคลับของ KengNamping จำง่ายๆจำไว้ว่า
อ่ายังไง
ยังไงฮะ
box วันนี้ทุกคนถ้าอยากบ้านสะอาดต้องมี
ฮะ
box
อ๋อบอก
มีอะไรกันบ้าง บอใบไม้อะไร
วี
breeze breeze คือขจัดคราบเลยฝังแน่นลึกไม่มีไม่อยู่
ถูกต้อง อ่า
ชี้กลัวชี้หายปุ๊บออ่างอะไร
อ๋อ
ทาสีสดใสมันยังไงออ่าง
โอโม
โอ้อ๋อ
โอโบไอุ้ยใช่ไหมครับโฮโม
โม ไม่เขายังหลงบีสอยู่เลยฮะคุณเก่งยังหลงบีสอยู่เลยเมื่อกี้บอบอบีอ โออโออาอ๋อโอโมอ่ะเมื่อกี้อันที่สองเริ่มมาแล้วโอโมครับ
อ๋อ คอควายคอควายล่ะพี่เก่งคอควาย
คอควายอะไรฮะ
คอควาย
ไถนา
อ๋อคอฟอร์ด
คอมฟอร์ต
คอมฟอร์ตว้าวพี่เก่งทันแล้วโอ้โหโล่ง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 
เขาเจียวเบรกมาตอนนี้แฟน 5 นาทีแล้ว
พี่ข้างล่างนั่งเหงื่อตกไปยังไงลูกไปไงต่อ
เริ่ม เริ่มหายใจแรงเหงื่อเต้นครับผม
คอมฟอร์ตก็ใครที่อยากมีแบบเสื้อผ้าหอมเป็นกลิ่น luxury
อ่า
เหมือนแบบฉีดน้ำหอมก็ต้องมีคอมฟอร์ตอยู่บ้าน
นี
อ่า
แล้วยังไงสุดท้าย
่
บ็อกซ์
มี S
ซันไลท์
ซอโซ่อย่างเงี้ยใช่
อุ้ย ครับผม
ซันไลท์ก็ต้องมีนะครับเพราะว่าถ้าเราเนื้อตัวสะอาดแล้วจานที่เราทานอาหารหรือว่าช้อนส้อมใดๆก็ต้องสะอาดด้วย
ครับ
ขจัดคราบฝังลึกแล้วก็ไม่ทิ้งกลิ่นติดไว้ที่จานแล้วก็อุปกรณ์ในบ้านนะครับ
โอเค ทั้งหมดทั้งมวลซื้อได้ที่ Big C แห่งนี้นั่นเองขอเสียงปรบมือเลย
ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่มาหาพวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้น่ารัก
วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย
ใช่
หลายๆคนก็อาจจะไปที่อื่นแต่วันนี้เลือกมาหาพวกเราก็ขอให้ได้ความสุขกลับไปนะครับ
นี่วันนี้นะครับต้องขอเสียง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องๆนะฮะได้ลงไปเซ็นโพลารอยด์ก่อนนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับผม ครับผม
วันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็น
ขอบคุณด้วยฮะพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดมากเก่งมากฮะเก่งมากครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันนี้เป็นแฟนทุกคนนะครับแน่นอนล่ะโอ้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยวันนี้ทุกคนใส่
กับกี้ครับ
energy มาดีมากตามสัญญาเป๊ะเลยขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้สนุกไหมครับ สนุกแบบนี้มีโอกาสต้องได้เจอกันอีกนะทุกคนนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณทีมผู้บริหารทุกท่านด้วยจากทาง Unilever นะครับจากทาง Big C ทุกคนเลยวันนี้เต็มที่สุดๆรวมถึงแน่นอนฮะตรุษจีนนี้อาจจะผ่านไปแล้วนะครับแต่เรื่องของการทำความสะอาดบ้านก็ยังพลาดไม่ได้จริงๆครับนี่เลยฮะทั้ง4แบรนด์ของเรานะครับทั้ง Breeze นะฮะ Breeze Excel สูตรน้ำจัดการคราบหนักๆได้ไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้เอาอยู่ครับคราบหนักๆถึง2ชั่วโมงก็ล้างออกได้หมดนะครับผ้าสีสดใหม่หรืออยากจะให้ผ้าคุณขาวเหมือนใหม่แบบนี้ห้ามพลาดครับโอโมที่ทำให้ผ้าคุณหอมยาวนานถึง4สัปดาห์ครับหรือ คอมฟอร์ตถ้าอยากให้ผ้าคุณหอมแบบเหมือน feel ฉีดน้ำหอมอะไรอย่างนี้เลยหอมทุกกลิ่นอันนี้การันตีจริงๆครับแล้วก็หอมยาวนานถึง30วันด้วยนะฮะหรือแม้กระทั่งถ้าคุณจะต้องล้างจานครับซันไลต์ทุกบ้านต้องมีนะฮะเข้าไปในห้องครัวไม่เจอซันไลต์รู้สึกไม่ชินถ้าคุณเข้าไปแล้วเจออย่าลืมนะครับเรื่องของการจัดการสิ่งคราบสกปรกต่างๆบนจานของเราใช้ซันไลต์ตอบโจทย์ได้ดีอย่างมากๆวันนี้ผลิตภัณฑ์ของ Unilever ของเราก็จัดเต็มทุกตัวดังนั้นแฟนๆทุกคนทุกท่านครับเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับที่ให้คุณได้ช็อปกันใน Big C Place รัชดาแห่งนี้หรือ Big C ทุกสาขานะครับอย่าลืมช็อปกันให้เต็มที่ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราให้น้องเก่งกับน้องปิงได้เซ็นชื่อลงโพลารอยด์สักครู่เดียวก่อนแล้วก็ขอฝากแฮชแท็กให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะร่วมกันเล่นแฮชแท็กในวันนี้เพราะว่าน้องๆสองคนเนี่ยจะเข้าไปอ่านอย่างแน่นอนวันนี้สายตรวจต้องลงนะครับดังนั้นทุกคนนะฮะอย่าลืมนะเล่นแฮชแท็กให้กับเราด้วยนะครับแฮชแท็กเก่งน้ำปิง X บ้านสะอาดระดับเทพ @BigC นั่นเองฮะ เอาละฮะผมว่าตอนนี้เนี่ยแฟนๆทุกคนนะอดใจรออีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวให้น้องได้เซ็นแล้วก็ขึ้นไปพักอยู่ในห้องส่วนตอนนี้ต้องบอกว่าขบวนมังกรของเราโอ้โหเขาเดี๋ยวจะลงมาโชว์สุดปังสุดดังเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขามาแต่ศูนย์การค้าเปิดแล้วเขาเล่นมาตลอดทั้งวันแล้วเดี๋ยวเราได้ดูโชว์รับความปังช่วงนี้ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะช่วงต้อนรับตรุษจีนแบบนี้นะครับผมเอาล่ะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับน้องเก่งและน้องปิงครับขอเสียงให้กับเก่งน้องปิงอีกครั้งหนึ่ง นี่เอาละครับต้อนรับนะฮะต้อนรับความสะอาดบ้านสะอาดระดับเทพตอบโจทย์ทุกเจน ตอนนี้นะครับขบวนมังกรของเราพร้อมเรียบร้อยนะครับผมมา ถ้าพร้อมแบบนี้ครับไปชมกับโชว์เชิดมังกรเลย